ไซเบอร์เขาบอกใช่ไหมเขาจะไปไล่ IP address
คือมันจะเช็คได้เลยว่า IP address เนี้ยคือใครคือมาจากคอมเครื่องไหน
คุยกับน้องพลอย
ใช่
ไปเอารูป
อย่างน้อยต้องไปหาบ้านเจอหรือว่าหาสถานที่ที่ใช้
คอมพิวเตอร์
account นี้ในการคุยตอบโต้กับน้องอะค่ะ
เพียงแต่ว่าจะเร็วจะช้าแค่ไหนเท่านั้นแหละ
อยากให้จับให้ได้จริงๆ คือโหนี่มันเรื่องใหญ่จริงๆ แล้วก็ฝากถึงคนที่เปิดบัญชีให้คนอื่นใช้อะค่ะ
ก็น้องมิ้นดูเนี่ย YouTube เนี่ยท่านผู้ชมส่งมาเนี่ย
ว่ายังไงคะ
หลายคนก็บอกก็เคยเจอกันนะ ถูกหลอกบางคนก็โดนหลักร้อยหลักพันก็มี
ค่ะ
บางคนก็บอกอาช่างมัน แต่หลายคนโดยเฉพาะน้องๆหนูๆบางทีก็เครียดใช่ไหมฮะ
เด็กไงคะ
ยิ่งไปยืมเงินเพื่อนมาอย่างเงี้ย
ใช่ คือมันเป็นความเครียดที่เขาไม่รู้จะหาทางออกยังไง ก็เหมือนที่คุณแม่น้องพลอยบอกว่าเออก็อยากฝากพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะต้องใกล้ชิดอาจจะดูอาจจะแบบบอกกล่าวลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกดักไว้ก่อนเลยก็ได้ ไม่รู้ว่า
ทันเบิดอยู่
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกเราหรือยัง
เขาอีหยังเอาหลายแต่
สอนเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าเอ้ยถ้ามันมีอะไรอะบอกนะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนดุโดนด่าหรืออะไร